ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
การแสดงมายากลอย่างนี้คุณผู้ชมเคยเห็นมานักต่อนักแล้วใช่ไหมครับ ส่วนศาสตร์แห่งการทรงตัวแบบนี้ก็คงจะคุ้นตากันไม่น้อย แล้วจะดีแค่ไหนถ้าทั้งสองศาสตร์จะผสานเป็นหนึ่งเดียว กระบี่มือหนึ่งเลยมาที่นี่ครับโรงเรียนหนองกลับวิทยาคมจังหวัดสุโขทัยเพื่อพบกับหนุ่มน้อยคนนี้น้องเอื้อยูนิไซเคิลเมจิก หนุ่มน้อยหน้าตาเคร่งขรึมอายุเพิ่ง15 ปีหยกหยกครับฝึกหัดปั่นจักรยานล้อเดียวเพื่อออกกำลังกายในชมรมของโรงเรียนมาได้2 ปีแม้จะเป็นกลุ่มเล็กๆมีสมาชิกไม่กี่คนแต่ผลงานแต่ละรุ่นก็คว้ารางวัลจากการประกวดมายากลบนจักรยานล้อเดียวมาไม่น้อย ลำพังแค่การพยุงตัวบนจักรยานล้อเดียวก็ว่ายากแล้วนะครับยังจะเพิ่มการโชว์มายากลเข้าไปอีกแล้วจะแยกโสตประสาทการควบคุมยังไงไหวเฮ้ยแค่คิดก็ท้อ <laughs> แต่พื้นฐานของน้องเอื้อและความพยายามนั้นล้นเหลือครับเพราะสามารถฝึกฝนการปั่นได้ทั้งทางเรียบหรือจะทางขรุขระลุ่มลุ่มดอนดอนอ้าวน้องเอื้อก็ทำได้ที่ทำแบบนี้ได้ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ ทักษะการปั่นจักรยานล้อเดียวที่น้องเอื้อเขาฝึกฝนนั้นเริ่มต้นจากการปั่นเดินหน้า ปั่นถอยหลัง ปั่นซิกแซก ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาแม่พลิ้วครับพลิ้ว ส่วนการพยุงตัวบนจักรยานล้อเดียวให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ถือว่าเป็นด่านสำคัญสำหรับการทรงตัวครับดูสิครับแหม <laughs> นาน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 หลายนาทีเลยทีเดียว และแม้จะพลิกแพลงการปั่นถอยหลังแบบซิกแซกน้องเอื้อก็ทำได้เช่นกัน หายร้ายกาจจริงๆ และเมื่อพื้นฐานการทรงตัวดีแล้วก็ถึงเวลาโชว์กันแล้วล่ะครับ คนแรกมีชื่อว่าห่วงปริศนา จับตาดูกันให้ดีๆนะครับ บ้าบ้า นี่แค่ออเดิร์ฟน้องเอื้อขอเสิร์ฟต่อด้วยชุดนี้ครับ เชือกคืนชีพ <laughs> โชว์ไปโชว์มาชักจะหิวครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ น้องเอื้อเขาจะโชว์กลกระดาษต่างหากแหมเลยจัดการกินกินกินเคี้ยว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 กลืน <laughs> ติดคอครับติดคอขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย <laughs> อ่ะค่อยยังชั่วแล้วก็ กลายเป็นเส้นยาวออกมาซะอย่างนั้น <laughs> ส่วนคนนี้ครับจับตาดูให้ดีนะฮะว่าน้องเอื้อเขาจะเอาแผ่นไม้แล้วก็แก้วน้ำมาทำอะไร นับหนึ่งนับสองนับสามแล้วแก้วก็ลอยได้โดยไม่ร่วงหล่น <laughs> หรือแม้แต่เอาธนบัตรคั่นไว้ระหว่างแก้วกับแผ่นไม้ก็ไม่ร่วงครับโอ้โห ข้างบนก็ต้องโชว์ส่วนขาทั้งสองข้างก็ต้องทรงตัวบนจักรยานปั่นไปปั่นมาไม่หยุดไม่ว่าจะพลิกซ้ายย้ายขวาปั่นเดินหน้าหรือว่าถอยหลังไม่มีสะดุดเลยนะครับน้องเอื้อ ปั่นบนพื้นดินอาจจะดูธรรมดาธรรมดาไปครับน้องเอื้อก็เลยมีโชว์ใหม่มาให้หวาดเสียวกันอีกนิดนึงนี่คือลวดสลิงเส้นเล็กๆผูกติดกับเสาไฟฟ้าที่ความสูง 4 เมตร ความยาวกว่า 30 เมตร ลำพังแค่ขึ้นไปยืนก็คิดหนักแล้วล่ะครับแต่น้องเอื้อจะปั่นจักรยานสองล้อคันนี้ไต่ไปตามลวดสลิงว้ายถ้าเป็นคุณผู้ชมจะกล้าหรือเปล่าโอ้ยเห็นแล้วก็หวาดเสียว <laughs> เอาเป็นว่าเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าน้องเอื้อจะปั่นผ่านไปได้อย่างไร ออกตัวด้วยความคล่องแคล่วดูล้อทั้งสองของจักรยานสิครับคล่อมสลิงอยู่นิดเดียวนี่ถ้าพลาดมีสิทธิ์ตกลงมาขาแข้งเดี้ยงแน่ๆ <laughs> แต่ดูน้องเอื้อนะครับปั่นด้วยความมั่นใจและ แล้วก็ปั่นผ่านไปได้อย่างสบายไงโบกไม้โบกมือให้อีกด้วยอ่ะเรามาชมภาพช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับ ช่วงกลางทางอาจจะดูแกว่งเล็กน้อยซึ่งน้องเอื้อก็ต้องใช้แรงในการปั่นและก็ทรงตัวไม่ให้จักรยานพลิกเอียงจนผ่านไปได้ตลอดรอดฝั่งแหมอยากรู้จริงๆครับทรงตัวได้ดีอย่างนี้มีเทคนิคอย่างไรบ้างครับ
ความยากของการเล่นมายากลบนจักรยานล้อเดียวคือการที่ต้องทรงตัวให้ดี เพราะถ้าทรงตัวไม่ดีเราอาจจะล้มได้ แล้วก็มายากลอาจจะถูกจับได้ครับ ก็อย่าคิดถึงความกลัวแล้วก็ ต้องไปให้ได้คิดต้องไปให้ได้ครับ อยู่ที่การทรงตัวแล้วก็การที่เราไม่ประมาทดูแต่ข้างหน้าห้ามมองข้างล่างครับ ถ้ามองข้างล่างเราอาจจะ กลัวได้ครับ ก็เริ่มแรกก็ให้พี่เลี้ยงคอยจับรถจักรยาน แล้วก็คอยขึ้นไปนั่งก่อน ให้คุ้นกับรถก่อนครับ แล้วก็หัดขี่ออกไปข้างนอก ให้ได้แค่ครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ทรงอยู่กลางครับ พอทรงตัวได้ก็เริ่มขี่ครับ เริ่มขี่ช้า พอช้าได้ก็มาขี่เร็วครับ
ถึงจะพูดน้อยเขินอายไปบ้างนะครับแต่เชื่อเลยนะครับว่าในอนาคตเราอาจได้เจอกับนักมายากลฝีมือดีอย่างเขาคนนี้ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับน้องเอื้อ Unicycle Magic
กระบี่มือหนึ่ง